สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตการตัดต่อแปะหน้าเข้าไปในรูปคนอื่นนะครับ อัปเดต สองพันยี่สิบสอง กันสักหน่อยนะครับ ผมใช้แอป PicsArt ทำนะครับ อันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ หน้าผมเองนะครับ อย่างหล่อนะฮะ ซิกแพคแน่นๆนะครับ เราจะใช้แอป PicsArt นะครับ เพื่อนๆโหลดมาได้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดแล้วก็ลองเล่นให้ดูนะครับ เปิดมานะครับ บวกเลยตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกรูปนะครับซิกแพคมาก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้คือรูปต้นฉบับนะครับ ที่ไปเซฟมาจากเว็บฟรีนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปหน้าตรงนะครับ หน้าที่มันแบบองศาเดียวกับรูปที่เราจะตัดต่อนะครับ อันนี้คือหน้าตรงได้นะครับ ก็ด้านล่างนะครับ เลือกไปนะครับ ที่คำสั่งนี่ครับ เพิ่มภาพถ่ายนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เพื่อนๆก็ไปเลือกรูปที่เพื่อนๆถ่ายหน้าตรงมาเลยนะครับ ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ปุ๊บ แตะหนึ่งทีแล้วก็เลือกเพิ่มด้านบนนะครับ เพิ่มด้านบนมาหนึ่งรูปปุ๊บ รูปก็จะแปะตรงนี้แล้วครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กดไปที่ยางลบด้านบนนะครับ แล้วก็โหมดการตัดนะครับ เลือกแบบสำเร็จรูปนะครับ ใช้ตรงใบหน้าเลยครับ นี่ใบหน้านะครับ เลือกเป็นเลือกอันนี้แล้วก็ใบหน้านะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะตัดใบหน้าให้เราเลยไหมครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ก็แตะถูกก่อนหนึ่งทีนะครับ เพราะว่าเราจะขยับมันไม่ได้ต้องแตะถูกก่อนปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเส้นตรงนี้นะครับ ก็คือเราเลือกที่หน้าอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ วางเลยครับเนี่ยขยับ หดหน่อยฮะ แล้วก็วางให้พอดีนะครับ ทิกก็คือด้านล่างนะครับ เลื่อนไปนะครับ คำสั่งทึบนะครับ ลองลดเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ มันจะได้เห็น หน้าด้านในนะครับ สูตรเดิมนะครับ ก็คือวางให้ปากหรือไม่ก็ตาใกล้เคียงกับตำแหน่งของเดิมนะครับ อ่า โอเค สมมติว่าโอเคแล้วนะครับ เพื่อนๆก็หมุนองศาเอาแบบที่เพื่อนๆโอเคนะครับ อ่า ผมโอเคแล้ว เดี๋ยวผมไปเพิ่มความทึบกลับมา อ่า ทีนี้ ก็เราก็ แตะไปที่ยางลบอีกทีนะครับ แตะเข้าไปที่ยางลบด้านบนนะเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือกครับยางลบนะครับ เราก็จะลบขอบ ออกนะครับ แตะหนึ่งที่ก่อน แล้วก็ความทึบเนี่ยเฟดลงมาหน่อยครับ เฟดลงมาหน่อย เพราะว่าถ้าสุดเนี่ยมันจะเข้มเกินไป เวลาเราลบมันจะ มันจะแข็งๆนะครับเนี่ย ทีนี้ก็ ลบเลยครับเนี่ยเห็นปะ มันจะค่อยๆเฟดครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆเฟดนะครับ ค่อยๆเฟด เพื่อนๆก็ไล่ไล่ลบเลยครับ ไล่ลบเลยนะครับ ลบแค่ขอบก็พอนะครับ เนี่ยขอบตรงเนี้ย ขอบนะครับ ขอบคือเราจะเอาต้น ต้นฉบับเป็นรูปของเขานะครับ อย่างเงี้ย รูปของเราก็จะใช้แค่ช่วงปาก แล้วก็ตานะครับ จมูกแค่นั้นครับ ส่วนขอบข้างๆเนี่ยเอาของเขานะครับ เนี่ยลบประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ยค่อยๆจึ๊ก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  แต่ว่า รูปต้นฉบับแนะนำว่ามันควรจะเป็นรูปที่ สว่างพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดมันเงามากๆเนี่ยเวลาปรับมันจะไม่ค่อยเนียนนะครับ อันนี้ บอกไว้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลบปึ๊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 บ ปึ๊บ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  อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะขยับก็ได้นะ สมมุติว่ารู้สึกว่าวางเบี้ยวนะครับ กดถูกด้านบนก่อน แล้วก็เนี่ยค่อยๆขยับได้นะครับเนี่ยขยับ ถ้ารู้สึกเอ๊ะมันเบี้ยวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย อยากจะหดให้หน้ามันสั้นลงหรือว่ายืดอะไรก็ตามสบายเลยครับ เนี่ยขยับเออรู้สึกให้มันแบบเอ้ยมันรู้สึกว่าเออมันน่าจะพอดีประมาณนี้นะครับ อ่าผมขยับนิดนึงนะครับเนี่ยผมเริ่มเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วหน้าผมเบี้ยวแล้วเป็นลิงเลยครับ อ่ะ โอเคไหม น่าจะได้แหละนะครับทีนี้ก็ลบลบใหม่ครับลบใหม่ ด้านบนแตะหนึ่งทีก่อนนะแตะที่ตัวหน้าก่อนนะครับมันก็จะมีเส้นตรงนี้แล้วก็เลือกยางลบนะครับเพื่อนๆก็ ไล่ลบเลยครับลบเข้าลบออกนะครับ ยางลบพู่กันเนี่ยค่อยๆอย่าจะลืมปรับตรงนี้ด้วยนะ มันจะแข็งไปนะครับ เนี่ยค่อยๆลบ ค่อยๆลบนะครับ หนวดผมก็หลอมแหลมเหลือเกินนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับทีนี้ กดถูกนะครับแล้วมาปรับสีก่อนนะครับ ปรับสีก่อน เดี๋ยวขอลบตรงนี้นิดนึง อ่ากดถูกด้านบนนะครับ ก็ มันยังเลือกเป็นที่หน้าอยู่เห็นไหม มันยังเลือก selection ที่หน้าอยู่ทีนี้เลือกมาที่สีครับ สี ปรับเลยครับผมเอาอุณหภูมิก่อนเลย ให้มันแดงๆครับรูปมันก็จะ เห็นไหมพอพอมันแดงแล้วเริ่มแล้วเอ้ยเริ่มเนียนขึ้นเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ไฮไลท์ล่ะ ลองไปทางลบนิดนึงเห็นไหมให้มันแบบเฮ้ย พอสีมันมันถูกปรับแล้วมันจะไปทางโทนเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้ไปทางลบ สีสัน ค่อยๆปรับนะเพื่อนๆนะเห็นปะ สีมันอมชมพูแล้วผมเริ่มจะรอดแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไล่ไล่ลบด้านข้างอย่างที่ผมบอกเอานะครับว่าถ้าถ้าตรงไหนมันไม่เนียนนะ ปรับหน่อยอันนี้อันนี้ก็ปรับตามสบายเลยครับทุกคน เอ้ยเนียนละ หน้าอมชมพูเลยครับสว่างไหม โอเคกดนำไปใช้เลยครับมีเสียงรถหวอด้วย เห็นไหมครับก็จะ ใช้ได้พอสมควรนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไปไล่ปรับไล่ลบเอานะครับก็คือแตะหนึ่งทีแล้วก็เลือกยางลบแล้วก็ไล่ปรับไล่ลบนะครับเสร็จแล้วก็ไปปรับสีเอานะครับแค่นั้นแหละทริคมีแค่นั้นเองนะครับมันอยู่ที่ว่ารูปเราปรับสีรูป ถ้าสมมุติว่ารูปเนี้ยอาจจะปรับก่อนก็ได้หรือว่ามาปรับรูปหน้าเราทีหลังก็ได้แบบผมนะครับแล้วแต่แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนมากกว่านะครับเดี๋ยวผมลองกดนำไปใช้ทีนึง ผมโอเคแล้วผมไม่ปรับแล้วเดี๋ยวมันจะยาวนะครับทีนี้ ผมก็จะใช้เอฟเฟกต์ครับ แล้วก็เลือก เอฟ เอ็กซ์ เป็นพวก เอช ดี อาร์ ครับมันก็จะ มันก็จะเหมือนมาจากวัดเดียวกันนะครับเนี่ย เห็นปะ เยโดเห็นไหมอันนี้เท่เลยนะครับ เหมือนมาด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็ปรับอีกทีนึงอ่ะ ให้มันแบบ คล้ายๆว่ามาจากที่เดียวกัน อ่ะกดนำไปใช้นะครับ กดถัดไปแล้วก็กดบันทึกได้เลย จบแล้วอัปเดตเพื่อนๆลองทำดูไม่ยากนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์กระทืบแชร์ผมด้วยนะครับ ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ใครอยากจะ support สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟนะครับทำได้ครับ กดไปที่อ่า description นะครับคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์ทุกคลิปที่ผมลงนะครับ ผมก็แปะไว้ให้หมดเลยนะครับ อย่างอันนี้ครับ ลองกดไปที่คอมเมนต์ก็จะมีพวก affiliate โปรแกรมที่ไปแจมกับเขานะครับ ก็คือสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับ ผ่านลิงก์ตรงนี้ผมก็จะได้ค่าขนมค่าคอมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแนะนำสักหนึ่งตัวนะครับ วันนี้มาใหม่เลยครับ ก็จะเป็นกรุงศรีนาวครับ บัตรเครดิตกรุงศรีนาว หมื่นห้าพัน เงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็สมัครได้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ ใครอยากได้บัตรเครดิตของกรุงศรีนะครับ กรุงศรีเนี่ยเขาจะมีพวกโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะกดตกลงคุกกี้ไปเลยครับ มันจะได้จำข้อมูลไว้นะฮะ กดมานะครับ เพื่อนๆก็อ่านเลยครับว่าเขามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกไลฟ์สไตล์ดิจิตอลนะฮะ โอ้ได้รับ point สอง คูณที่ร้านอาหารทั่วโลกนะครับ มีเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะจ๊ะ นะจ๊ะ ถ้าชอบแล้ว เฮ้ย อยากจะสมัครแล้วนะครับ สมัครกับเขาแล้วก็เออให้แอดบีได้ค่าคอมนะครับ ก็กดสมัครบัตรได้เลยฮะ กดเข้าไปนี่ก็จะมีข้อมูลต่อให้เราอ่านนะครับ เพื่อนๆก็กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลรายได้นะครับ หมื่นห้าพัน ก็สมัครได้จังหวัดบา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 รหัสยืนยันบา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 แล้วก็กดสมัครเลยนะจ๊ะ แค่นั้นเองครับ เดี๋ยว call center เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับ แล้วก็พูดคุยกันนะครับ แล้วลองยื่นดูได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาบอกอีกทีนึงนะครับ นี่มีเติมน้ำมันด้วยนะตอนนี้ โอเค ไว้เดี๋ยวผมจะรีวิวพวกแอปของกรุงศรีให้นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ กรุงศรีผมใช้เป็นเอ่ออีกตัวหนึ่ง First Choice นะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ